ยมังกรบทที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดเพื่อนเก่า หลังจากการเดี่ยวเปียโนของไปเหวินซั่ว ตามมาด้วยการแสดงเดี่ยวไวโอลิน พอจบการแสดงเดี่ยวไวโอลินเสร็จก็เป็นรายการเด่นของคืนนี้เจ็ดนางฟ้าสู่โลกมนุษย์ เจ็ดนางฟ้าสู่โลกมนุษย์เป็นการเต้นรำแบบโบราณ คนที่แสดงเป็นเจ็ดนางฟ้าต่างเรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าตัวจริงกันทั้งนั้น เอาแค่คนเดียวมายืนต่างเป็นสาวสวยระดับดาวมหาลัยทั้งนั้นเลย หนึ่งในนั้นหลินหวั่นชิวดูโดดเด่นที่สุด เธอเหมือนดวงจันทร์กระจ่างท่ามกลางหมู่ดาว พอออกมาก็ดึงดูดสายตาทุกคนพุ่งไปที่เธอ กระโปรงยาวสีขาวบวกกับเรือนร่างอรชรอ้อนแอน หลินหวั่นชิวในตอนนี้ประหนึ่งเทพธิดาลอยละล่องมาสู่โลกมนุษย์จริงๆ ภายใต้เสียงดนตรีที่อ่อนโยนหลินหวั่นชิวเขย่งเท้าเต้นบัลเล่ต์ ทุกสายตาและรอยยิ้มของเธอคอยดึงดูดจิตวิญญาณคน พาให้หัวใจเต้นไม่เป็นส่ำ ทุกคนในงานพากันมองตาเคลิ้ม ไม่มีอะไรต้องแปลกใจเลยหลังจากคืนนี้เป็นต้นไปชื่อของหลินหวั่นชิวจะโด่งดังคับมหาลัยจงไห่แน่นอน เพลงสิ้นสุดลง หลินหวั่นชิวโค้งคำนับก่อนลงจากเวที แต่นักศึกษากว่า สองหมื่น คนด้านล่างเวทีกลับยังไม่หลุดจากภวังค์ เหมือนอารมณ์ยังค้างคา จนกระทั่งหลินหวั่นชีงอหายไปจากเวที ด้านล่างถึงมีเสียงปรบมือดังกึกก้องขึ้น พี่เฉินเฟิง หวั่นชิว เฉินเฟิงยิ้มมองสาวน้อยบางทีอาจเพราะต้องออกแรงเต้นบนเวทีไปไม่น้อย ใบหน้าของสาวน้อยถึงแดงระเรื่ออชวนมองมากยิ่งขึ้น พี่เฉินเฟิงพี่คิดว่าหวั่นชิว เต้นเป็นยังไงบ้างคะ หลินหวั่นชิวก้มหน้าถามเสียงเบา เต้นได้เก่งมากเลยจ้ะ เฉินเฟิงยิ้มบอก แค่เต้นได้เก่งมากเองหรอ สาวน้อยทวนคำนี้ในใจสายตาคู่งามหม่นหมองลงไปเล็กน้อย ตอนนี้เองพิธีกรชุดราตรียาวสีแดงปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบไมค์ขึ้นมายิ้มพูดว่า เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงจะอยากรู้เต็มที่แล้วว่า แขกพิเศษปริศนาที่จะออกมาแสดงเป็นคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้คือใครกันแน่ อยากรู้ ผู้ชมด้านล่างร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ท่าทีตื่นเต้นมาก ฉันรู้ว่าทุกคนอยากรู้ค่ะแต่ว่าก่อนที่แขกปริศนาคนนั้นจะออกมา ฉันจะขออุบไม่บอกฐานะของแขกท่านนี้ก่อนละกัน แต่ฉันบอกความลับเล็กๆแก่ทุกคนได้นะคะว่า แขกปริศนาคนนี้เป็นสาวสวยมาก เป็นสาวสวยที่ร้องเพลงเพราะมากหลายคนในที่นี่ต้องเคยได้ฟังเพลงของเธอมาแล้วแน่ๆและน่าจะเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอแน่เลยทีเดียว พอพิธีกรพูดจบเหมือนระเบิดลงด้านล่างเวที สาวสวยร้องเพลงเพราะมากมีแฟนคลับมากมาย แขกปริศนาคนนี้ต้องเป็นดาราแน่นอน ผู้ชมเริ่มตื่นเต้นคึกคักขึ้นมา งานฉลองวันเกิดมหาลัยจงไห่ปกติจะเชิญนักธุรกิจหรือไม่ก็นักวิชาการที่มีชื่อเสียงมา นี่เชิญดารามาถือเป็นครั้งแรกเลยนะ ดูจากระดับมหาลัยจงไห่แล้วดาราคนนี้ไม่น่าจะกิ๊กก๊อกอย่างน้อยก็ต้องเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งละ สรุปว่าเป็นดาราหรือนักร้องคนไหนกันแน่นะ ทุกคนต่างสนใจใคร่รู้กันทั้งนั้น เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญปรบมือต้อนรับแขกพิเศษของเราในคืนนี้ขึ้นเวทีเลยค่ะ พอพิธีกรพูดจบก็มีเสียงปรบมือราวสายฟ้าฟาดดังจากด้านล่างเวทีอีกครั้ง ท่ามกลางแสงสปอตไลท์สว่างร่างอรชรร่างหนึ่งปรากฏสู่สายตาทุกคน อา วินาทีที่ร่างนั้นปรากฏออกมาก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากด้านล่างเวที จากนั้นเหมือนปรากฏการณ์โดมิโน ทั้งหมดเริ่มกรีดไปตามๆกัน ฉู่ชิ่งฉือ ฉู่ชิ่งฉือจริงด้วย พระเจ้ามหาลัยเชิญฉู่ชิ่งฉือมาได้ไงเนี่ย เทพธิดาผมรักคุณ ทุกคนบ้าคลั่งไปตามๆกัน คนรุ่นเก่าอาจไม่เข้าใจความบ้าคลั่งชนิดนี้ แต่วัยรุ่นกลับเห็นเป็นเรื่องปกติ ฉู่ชิ่งฉือดังมากเกินไป เป็นดาราหญิงคนเดียวที่แค่เข้าวงการมาก็ดังทันทีในประวัติศาสตร์ของหวาเซี่ย เธอกลายเป็นดาราดังไปทั่ววงการบันเทิงในตอนที่สาวน้อยคนอื่นเพิ่งเข้าม.ปลาย จวบจนวันนี้คำว่าฉู่ชิ่งฉือสามคำนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว แถมสิ่งที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นคือ เข้าวงการมาหลายปีฉู่ชิ่งฉือกลับไม่เคยมีข่าวฉาวใดๆเลย ดาราหญิงคนอื่นต้องมีข่าวซุบซิบกับดาราชายบ้างไม่มากก็น้อย แต่ฉู่ชิ่งฉือไม่เคยมีเลย เพราะว่าไม่มีข่าวไม่ดีเลยทำให้หลายปีก่อนฉู่ชิ่งฉือได้รับการโหวตให้เป็นเทพธิดาแห่งชาติ กลายเป็นคนรักในฝันของชายหนุ่มมากมายทั่วทั้งหวาเซี่ย ดังนั้นเดาได้ไม่ยากเลยว่าการที่เธอมาปรากฏตัวที่มหาลัยจงไห่ในวันนี้ นักศึกษาชายที่นี่จะบ้าคลั่งขนาดไหน สถานการณ์ตอนนี้คล้ายกับว่าจะคุมไม่อยู่แล้ว ด้านหลังเวทีที่เฉินเฟิงอยู่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ ชายหนุ่มหญิงสาวขโยงหนึ่งพอได้ยินว่าบนเวทีเป็นฉู่ชิ่งฉือ แต่ละคนตะลึงไปตามๆกัน ฉู่ชิ่งฉือหรอ เป็นฉู่ชิ่งฉือหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องไปขอลายเซ็นเธอให้ได้ เซียวรั่วตื่นเต้นมากฉู่ชิ่งฉือเป็นไอดอลเพียงคนเดียวของเธอ และเป็นเป้าหมายให้เธอพยายามเมื่อก่อนเธอมีโอกาสแค่ดูฉู่ชิ่งฉือทางทีวี ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เห็นในระยะแค่สิบกว่าเมตร เทียบกับเซียวรั่วแล้วหลินหวั่นชิวกลับดูสงบนิ่งไปเลย เพราะเธอเคยเจอฉู่ชิ่งฉือที่สถานีรถไฟของชางโจวมาก่อนแล้ว แถมตอนนี้เฉินเฟิงยังช่วยชีวิตฉู่ชิ่งฉือไว้อีก หลังจากนั้นฉู่ชิ่งฉือก็ขอวีแชทกับเฉินเฟิง สวัสดีค่ะฉันฉู่ชิ่งฉือนะคะ พอขึ้นเวทีฉู่ชิ่งฉือก็เอ่ยปากทักทายคนดูด้านล่างเวทีอย่างร่าเริง ด้านล่างเวทีกรีดร้องขึ้นอีกทุกคนปรบมืออย่างบ้าคลั่งเสียงปรบมือดังเหมือนสายฟ้าฟาด หนึ่งนาทีผ่านไปเสียงปรบมือยังคงไม่หยุดและมีทีท่าจะตบแรงต่อไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนปรบมือไม่หยุดชิงฉือก็ร้องเพลงไม่ได้นะคะ จวบจนฉู่ชิ่งฉือพูดยิ้มยิ้มเสียงปรบมือถึงซาลงไป แต่ว่าความตื่นเต้นในแววตาคนดูยังคงไม่เลือนหายไป ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ สงวนไว้ เพื่อนเก่า บานในกรกฎาคม มีเสียงดังระงมจากด้านล่างเวทีเพลงที่เอ่ยนี้เป็นเพลงดังของฉู่ชิ่งฉือทั้งสิ้น ทุกคนต่างรู้จักดี งั้นก็เพื่อนเก่าละกัน ฉู่ชิ่งฉือยิ้มหวานตัดสินใจเลือก ด้านหลังเวทีหลินหวั่นชีลอดเหลือบมองเฉินเฟิงไม่ได้ ในฐานะผู้หญิงเหมือนกันเธอชอบรู้สึกว่าฉู่ชิ่งฉือคิดอะไรแน่ๆถึงเลือกเพื่อนเก่า ก่อนร้องเพื่อนเก่ามีข่าวร้ายข่าวหนึ่งจะบอกทุกคน นั่นคือนักเล่นเปียโนของฉันวันนี้ป่วยพอดี ดังนั้น ฉู่ชิ่งฉือมองลงไปด้านล่างเวทีพลางยิ้มว่า ฉันอยากจะเชิญเพื่อนคนหนึ่งขึ้นมาช่วยฉันบรรเลงหน่อยนะคะ เพื่อนเก่า คำนี้ออกมาทำให้ทุกคนตะลึงอีกครั้ง คอนะมีตาก็ดูออกทั้งนั้นว่าการที่นักเปียโนของฉู่ชิ่งฉือป่วยเป็นแค่ข้ออ้าง เพื่อนเก่าคนนี้ต่างหากและที่เป็นประเด็น แถมในที่นี้ยังมีเพื่อนเก่าของฉู่ชิ่งฉือ เพื่อนเก่าคนนี้เป็นใครกันแน่นะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ไม่เจอกันนานเลย